สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ตีโอบเพื่อผ่าจุดพร้อมไม้เด็ด วันที่ 8 มีนาคมลุงกับป้าได้ทีมงานทนายใหม่ เป็นที่ถูกใจของ FC กับยูทูบเบอร์ฝ่ายลุง ผมเองเขียนโพสต์เพื่อ ผู้สนับสนุนดีใจมาปีกว่า แม้จะถูกฝ่ายตรงข้ามเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าหลายเรื่อง แต่ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรเพราะพร้อมเดินหน้าต่อ อย่างอดทนเนื่องจากความจริงปรากฏช้าต้องรอเวลา แต่ถึงวันนี้เริ่มมีข่าวดีเรื่อยๆก็ยินดีด้วย ที่ลุงมีทีมทนายใหม่ซึ่งเตรียมพร้อมเรื่องข้อมูลอย่างดี ซึ่งท่านเห็นด้วยกับพวกเราว่าเวลาหายของน้องที่บ้านกับ ถิ่นที่อยู่ของลุงในสวนบนเขาเป็นเวลาเดียวกัน จึงไม่ใช่ลุงอุ้มน้องอย่างแน่นอน เมื่อท่านเน้นจุดนี้อันดับแรกฝ่ายเราก็สมใจ เพราะยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงช่วยกันผ่าจุดนี้จนถึงเม็ดใน ทนายจึงเห็นว่า ข้อหาเหล่านี้แต่งเติมขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายลุงกับป้า จากอำนาจท้อกฎหมายจึงไร้น้ำหนัก ทนายใช้วิธีชี้อ้อมๆให้มึนแล้วตลบตีเข้าจุด เหมือนจับคนผิดตัวจริงหรือคือชี้ให้เห็นคนผิดด้วยหลักฐานในศาล ขอบคุณท่านที่รับดูแลลุงในคดีนี้ คำว่าท่านพวกเราก็อย่าอยากเห็น อยากรู้ว่าท่านคือใคร แค่มาช่วยลุงก็ดีแล้วเพราะท่านน่ะ ไม่แสดงตัวท่านทราบว่าลุงถูกใส่ร้ายจึงช่วยคนดีให้หลุดคดี ไม่มีใครรู้ลึกเกี่ยวกับท่านหรอก นอกจากมาดาม เอาเป็นว่า ขอแย้มให้ทราบนิดหนึ่ง ท่านคือนักกฎหมายผู้มีอายุมาก มีตำแหน่งสูงที่สุดของไทย แม้แต่ประธานศาลสูงสุดก็ให้ความเคารพนับถือ พวกเรา ไปขอบคุณมาดามลาเต้ด้วยนะเพราะมาดามต้องใช้ความพยายามสูงมากเพื่อแสดงให้ท่าน และท่านอื่นๆเห็นว่าลุงถูกใส่ร้ายจริงๆเพราะท่านไม่ช่วยคนทำผิด ท่านจึงทราบว่าลุงไม่ได้ทำผิดเลย ท่านรับดูแลเรื่องนี้ซึ่งเราทั้งหลาย ไม่ต้องกังวลอะไรเลยอย่าลืมขอบคุณทีมทนายกับมาดามด้วยสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube MU9 Channel ซึ่งเป็นคลิปการสัมภาษณ์ทนายของลุงพลโดยทนายของลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ท่านทนายกล่าวไว้ว่า วันนี้เป็นวันที่ศาลได้โปรดนัดตรวจพยานหลักฐานทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายโจทก์ร่วมและจำเลยทั้งสองวันนี้ทางฝ่ายโจทก์และฝ่ายโจทก์ร่วมเขามีพยานบุคคลที่นำมาสืบกับศาลประมาณ60ปากใช้เวลาสืบพยานประมาณ16นัดส่วนจำเลยมีพยานทั้งหมด29ปากใช้เวลาสืบพยานประมาณ 7-8 นัด หลังจากนั้นทางฝ่ายจำเลยขอให้ศาลออกเดิน เผชิญสืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จสิ้น ประมาณเดือนธันวาคม ผม ก็แถลงขอให้ศาลออกเดินเผชิญสืบไปดูสถานที่เกิดเหตุ ไปดูจุด ออกจากบ้าน จุดที่2ที่3จนถึงจุดพักศพ ก่อนที่ท่านจะพิจารณาคดี ก่อนที่ท่านจะมีคำพิพากษาต่อไป หลักๆก็คือวันนี้ได้ประกบพยานกัน ส่วนใหญ่พยานโจทก์ก็เป็นพยานแวดล้อม ก่อนเกิดเหตุ หลังเกิดเหตุขณะเกิดเหตุ และขณะพบศพ ส่วนแนวทางการต่อสู้ ของจำเลยนั้นนอกจากเราจะ ต่อสู้แบบคดีอาญาทั่วๆไปแล้ว เรา ยังต่อสู้ในข้อเท็จจริง เราก็อ้างหลักฐาน ที่อยู่ ในขณะช่วงเวลาที่น้องหายนั้นเราอ้างที่อยู่เรามีพยานบุคคลพบเห็น ในช่วงวันที่ 11 12 13 จนถึงวันที่ 14 เรามีประจักษ์พยานที่อ้างอิงเราได้อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราสู้ในฐานที่อยู่ อีกอันหนึ่งเราสู้ในเรื่องของข้อกฎหมายคือการได้มาซึ่งพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็การสอบสวน คดีนี้เป็นคดีพิเศษคือไม่มีประจักษ์พยานเราทำลายหลัก เราทำลายล้าง หลักนิติวิทยาศาสตร์ของฝ่ายโจทก์ด้วย ก็เป็นข้อต่อสู้หนึ่งที่จำเลยทั้งสอง เอามาต่อสู้หักล้างพยานโจทก์ พยานนิติวิทยาศาสตร์ที่ผมแยกได้ มี2ประเด็นประเด็นเกี่ยวกับเครื่องซินโคตรอน มันก็เป็นเครื่องมือที่ขยายให้ทราบถึงวัตถุที่ตรวจสอบว่าเป็นของใครอย่างไร ส่วนเส้นผมที่ไปพบในรถยนต์จำเลยนั้น มาได้อย่างไรจะมีวิธีการ เชื่อมต่อกันอย่างไร อันนี้ ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เรานั้นต้องหักล้าง นอกจากนี้แล้ว การตรวจพิสูจน์ศพก็เป็นที่แน่ชัดว่าน้องชมพู่นั้นไม่ได้ถูกทำร้าย ไม่ได้มีร่องรอยในการถูกทำร้ายร่างกาย จะมีบาดแผล ขีดข่วนตามสภาพการเดินป่า นอกจากนี้ก็ ไม่มี DNA ของฝ่ายโจทก์จำเลยในการชันสูตรศพน้องชมพู่ อันนี้ก็เป็นการทำลายล้างทางนิติวิทยาศาสตร์ การที่ฆาตกรจะทำร้ายกันสักคน โดยหลัก ต้องมีการมีความโกรธแค้นเป็นการส่วนตัว ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าเกิดว่าโกเต็กยอมรับออกมาด้วยกระบวนการสอบสวน สืบสวนเนี่ย ไม่ใช่คุณยอมรับออกมาเสร็จปุ๊บ อ่ะ จบ ไอ้นี่ ยอมรับเรียบร้อยแล้ว ใส่กุญแจมือปุ๊บ ตัดสินโทษปุ๊บ เข้าคุกปุ๊บ จบ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าไอ้นี่มันยอมรับเสร็จเรียบร้อย ยังไม่ติดสินโทษนะครับ ต้องเอามันไปสอบสวน สืบสวน ให้มันทำแผนว่ามันอุ้มยังไง ทำน้องยังไง แล้วก็สอบปากคำเพิ่มว่าทำคนเดียวจริงเหรอ ทำยังไง มีใครร่วมไหม ถ้าบอกว่าไม่มีแผน เกิดนู่นเกิดนี่นั่น มันทำคนเดียว มันจะทำยังไง อุ้มยังไง สมมติว่าคุณบอกว่าท่อนไม้มาฆ่า ผมเป็นคนตัดเอง ผมยอมรับเลย ผมเป็นคนตัดเอง โอเค คุณยอมรับว่าคุณตัดเอง ยังไม่ได้ตัดสินโทษคุณนะ ยังไม่ได้จำคุกคุณนะ เอาคุณ ไปสอบถามก่อน พอคุณตัดเสร็จ คุณเอาไม้ ลงมายังไงเหรอ คุณทำแผนสิ อ้อ ผมไม่ทำแผน แต่ผมจะเล่า บอกให้ฟัง ผมตัดเสร็จ ผมก็อุ้มท่อนไม้ ลงมาข้างล่าง เห็นมันเป็นไปได้หรอวะ ท่อนไม้ใหญ่ๆขนาดนี้น่ะ มึงคนเดียวจะอุ้มลงมาได้เหรอ มันมองความเป็นไปได้ ความเป็นไปไม่ได้ ที่คนคนนี้คนเดียวจะบอกว่า ยอมรับว่าตัดคนเดียว แล้วอุ้มท่อนไม้ลงมาคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคน ถึงจะแบกไม้ลงมาได้ เหมือนกันถ้าสมมติว่ามันยอมรับว่ามันทำคนเดียวในคดีของน้อง เขาจะสอบปากคำว่าทำยังไง มันทำคนเดียวไม่ได้แสดงว่ามึงยอมรับ ผิดคนเดียวแต่ว่าพอมึงเล่าเหตุการณ์ เหมือนมึงทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วดังนั้น มันต้องมีการสอบ มีการเค้น ยอมพูดออกมาเถอะว่าใครร่วมมือด้วย ความเป็นไปได้ในการทำคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ว่ายอมรับผิดสั่งจำคุกมันไม่ใช่นะ มันต้องมีการสอบเพิ่มความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ในช่วงเย็นนะคะลุงพลกับป้าแตนพี่นาทีก็ได้ไปรับพวกเราที่สนามบิน พาเราไปทานข้าวมื้อเย็น ท่านทนายและก็ทีมงานได้ไปทานข้าวมื้อเย็นร่วมกันกับลุงพลป้าแตนก็ดีใจเห็นลุงกับป้าต้อนรับเราอย่างเต็มที่ ต้องขอขอบคุณนะคะเราทานข้าวกันเสร็จแล้ว เรากลับมาพักที่โรงแรมวันนี้เราเปลี่ยนที่นอนกันนะคะ เรามานอนพักที่โรงแรมท่านทนายและทีมงานก็ได้ไปประชุมกันประมาณ2 ชั่วโมงได้ ประชุมดูเอกสารตรวจสอบเอกสารความถูกต้องความแม่นยำว่าถูกต้องแม่นยำหรือเปล่าตรวจอีกรอบก่อนหน้านี้ก็ตรวจสอบ มาจากที่บ้านแล้ว พอมาถึงเราก็อยากให้เต็มร้อยจริงๆก็มาตรวจสอบเอกสารกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงตอนนี้เอกสารเราก็พร้อมแล้วจริงๆพร้อมที่จะใช้วันที่ 8 ทางหลังบ้านทนายลุงพลก็ขอขอบคุณ FC ที่มาจาก ลุงพลป้าแตนจากพี่นาที จากพี่เมเดย์สตอรี่ ที่เข้ามาติดตามดีใจที่ FC เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาพูดคุย ด้วยกัน ทางทีมงานและทางทนายจะช่วยลุงพลกับป้าแตนอย่างเต็มความสามารถ ความรู้ความสามารถที่ท่านมีก็เอาออกมาใช้ในงานนี้ทั้งหมดเลยอยากเห็นคนที่มีความสุขพ้นจากความทุกข์อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องทางเราก็พร้อมใจเต็มใจช่วยลุงกับป้า FC สบายใจได้ เราก็จะสู้ให้ถึงที่สุดช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยคนที่มีความเดือดร้อนทุกข์ใจ ก็เมื่อช่วงเย็นก็ได้มีโอกาสคุยกับป้าแตนในคลิปที่ผ่านมาป้าแตนก็บอกว่าตอนแรกไปคุยกับท่านทนายท่านทนายก็ยังไม่ตกลงที่จะเข้ามาทำคดีนี้ ก็ได้ดูอาการไปก่อน พอเห็นลุงพลป้าแตนเหมือนเดือดร้อน ก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วย ตอนนี้เอกสารของเราก็พร้อมแล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้ว พร้อมที่จะใช้ในวันที่ 8 นี้ FC สบายใจได้ ท่านทนายและทีมงานก็ช่วยลุงพลป้าแตน ให้สุดความสามารถ พอเรามีความทุกข์เราก็อยากจะหาที่พึ่ง